แบบครั้งแรกที่ทำได้ก็คือแบบสุดๆแล้ว
คำถามง่ายๆแม่ เมนูอาหาร cheat day ที่แม่ชอบที่สุด
แฮมเบอร์เกอร์
เคล็ดลับอะไรถึงยังดูสวยและ firm แม้เป็นแม่ลูกสี่
ก็ดูแลตัวเองในทุกรูปแบบค่ะ ทำงานเยอะๆ นั่นแหละดูแลลูกอะไรใช้ชีวิตไปเดี๋ยวมันก็ผอมเองค่ะ
นาฬิกาปลุกในคลิปเปิดกุของชิลลี่ยี่ห้ออะไร
โห
ห้า
แม่ไม่รู้จักยี่ห้อ
สี่ สาม
ฉันไม่รู้จักยี่ห้อ ไม่รู้จักยี่ห้อจริงๆตอบไม่ได้อันเนี้ย
โอเค ต่ออีกสามสิบวินะคะ
ยอม
เวลาลูกแต่ละคนดื้อแม่ทำยังไง
ทำใจค่ะ
โอเค ตอบดีมามีนอนวันละกี่ชั่วโมง
หก
ห้า
มั้งหกชั่วโมงบวกลบ
โอ
พยายามจะให้มากกว่านี้ แต่ส่วนใหญ่มันได้ประมาณนั้นนะ
สุดท้ายระหว่างให้แม่แช่น้ำแข็งต่ออีกห้านาทีกับงดกินมัทฉะหรือกาแฟหนึ่งเดือนเลือกอะไร
ห้านาทีเลยเหรอห้านาทีแต่ว่างดกินมัทฉะกับกาแฟแม่งงยังไงอะ ไม่เลือกเลยได้ไหมอะขอเป็น challenge ที่ครูบอกแทนได้ปะขอเป็นที่ครูบอกว่าถ้าไหวแบบให้ลงไปทั้งหัวทั้งหน้าอะไรอย่างนี้เลยอะแค่นี้ก็รู้สึก challenge แล้วนะแลกกับห้านาทีได้ปะแต่มัทฉะไม่งดกาแฟไม่
ได้ได้
<laughs> คาเฟอีนยังต้องการ ตอนนี้มันรู้สึกเหมือนที่ครูบอกจริงๆอะมันยิ่งกว่าเราอยู่ในช่องแข็งแล้วครูเนาะเหมือน
ตอนนี้สี่นาทีแล้วค่ะเก่งมากตอนนี้สี่นาทีแล้ว
<gasps> โอเค